สบายดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเนาะ เอฟ ซี ทุกคนสิมื้อนี้สิพาพี่น้องไปเบิ่งชีวิตของพี่น้องที่อาศัยอยู่ในดอนเนาะซึ่งว่าดอนก็อยู่กลางแม่น้ำโขงเนาะมาเบิ่งครอบครัวเฮือนชานเขาเจ้าสิเป็นจังไดเนาะหัวสวนเขาเจ้าเนาะไปติดตามมานำกันเลยตอนนี้กำลังมาฮอดเฮือนเขาเจ้าเนาะนี่เฮือนเขาเจ้าเสร็จด้วยไม้นี่แหละนี่เฮ็ดสิมาแต่หาเห็ดหาหยังเนาะนี่เจ้ามาแต่หาเห็ดหาหยังเลาะเลาะป่าหาเห็ด <laughs> โอ้เฮือนเขาเจ้าก็เฮ็ดด้วยอันนี้ไม้แอมแป้นแป้นไม้เนาะเดี๋ยวจะพาเลาะไปเบิ่งเฮือนแล้วโอ้สามสี่ห้าหลังเรียงกันเลยเนาะเป็นหัวเป็นสวนเขาเจ้าเลยทางนี้มาฮอดแล้วพี่โอ้เฮือนหลังนี้เฮ็ดครัวออกมาทางล่างเนาะแต่ไม้โอ้หมาจังมาเห่าใช่ไหมยายกูคักแล้วหมาเจ้าเนาะ <laughs>
มื้อแดงเฮาเพิ่นจะกินเด้
เออ
พระเจ้าจูงลงเฮาเออ
โอ้
น้ำลงไปฮอดให้นะอ้าวเขาว่าเอาลงไป
เออเอ้าพ่อใหญ่แล้วไปใส่ละ
พ่อใหญ่แล้วออกเมื่อชาติหน้าว่านเขา
เออเราบ้านเขาเลยเนาะ
เออ
โอ้โอ้หมาเพิ่นก็เห่าดีขนาดนั้น <laughs> มันบ่เคยเห็นหน้าเห่าโอ้ก่อหัวสิไข่ก็จะปลูกไว้งามดีอยู่บ้านนี่ก็สิบ่มีไฟฟ้าเนาะไฟฟ้าก็บ่มีเขาจะใช้พลังงานแสงอาทิตย์เนาะแผ่นโซลาร์เซลล์เป็นหัวเขาเจ้าหัวเฮือนหัวแบบสมัยโบราณพาเลาะเข้าไปเบิ่งก่อนอันนี้สิเป็นแท่งแท่นน้ำเขาเจ้าเบิ่งแฟนอันนี้ก่อนพลังงานโซลาร์เซลล์เนาะใส่ไฟสำหรับปั่นปั่นน้ำขึ้นใส่อ่างใส่ปุ๋ยไว้เนาะเจ้าเสร็จมีแต่ไม้พาเบิ่งครอบครัวเฮือนซานเขาเจ้านี่เฮือนหลังหนึ่งเนาะเบิ่งอยู่ตารางเฮือนก็สิมีเสาโอ้ไม้เสาแทงไว้เนาะตารางเฮือนก็มีตัวถีบห้างเนาะนี่เนาะเจ้าปลาไว้หลายใช่เลยเจ้าของเฮือนเพิ่นไปใช่เลยได้บ่เฮ็ดนะโอ้หาเฮ็ดปวกวะเออ
เฮ็ดปวกแล้วเฮ็ดปวกได้นี่เดี๋ยวเมื่อแม่มา
โอ้ดอกใหญ่ดี
ยังสิพากันไปเฮ็ดเวียกสิพากันมาเลาะ
มาเลาะซื้อแล้วเบิ่งไปเบิ่งเฮ็ดปวกนำลาวก่อน ใช้เห็ดปวกให้เบิ่งติ ก็ก็
มันออกบ่หลายเห็ดปวกก็ได้
ขนาด
จังว่าทาแล้วเดี๋ยวนี้นะทา ลูกไปหาหน่อไม้เขาอยากได้หน่อไม้น้ำ
บ่ โอ้หาเบิ่งในเห็ดปวกนะ อ๋อออกเป็นดอกใหญ่เนาะ มันยังแห้งเนาะดินฝนบ่ตก
อยากแห้งนะ
เห็ดปวกขาว
ดอกใหญ่นะ
เออ
จังว่าจะให้คนมาส่งให้ลูกมันก็อยากได้กับไผ่นะบ่มีกับไผ่
อ้าว กาไฟอยู่อยู่อยู่นอกพวก
อยู่ในโลกกระลัดกระลัดก็เป็นทาน
อืม
บอกอันไปบอก แล้วเอาน้ำแข็งเลยทางน้ำของน้ำแข็ง เฮ็ดเพียงมันก็แล้ว
โอ้ สอบทานเพิ่นหลายน่ะเนาะสอบทาน โอ้ห้องน้ำเราก็เฮ็ดข้างนี้แต่เอาไม้เฮ็ดเนาะ
จังเขาก็ได้หอก
<laughs> เอาคักคักคือกันแล้วแบบนี้ก็ได้
เขาไปหาทายแล้วมันแถวไหน
บ่
ไหนเลยค่ะ
โอ้เหล้าเพิ่น นี่คกมอง อ๋อคกมองสมัยตะกี้นั่นเนาะ นี่พี่น้องก็เบิ่งได้พุ่น ตำข้าว โอ้มาเบิ่งนี่ครับพ่อใหญ่ มาเบิ่งพ่อใหญ่นี่ก่อนละ โอ้เราทางน้ำกอกมันแถวนี้นะ สวนกล้วยสวนหยังเรา เป็นยังพ่อใหญ่ เจ้าสิเฮ็ดหยังพันปอกๆ เออ โอ้เราอันสอบทานแล้วกันเอาไว้เนาะ เออ เป็นทานเป็นหยังเฮือน อยู่สองคนเลยเฮือนเจ้าเนาะสองเฒ่า เออ มาสิถ่ายให้อันเพิ่นก่อนเพิ่นจะเบิ่งบ้านดอนเป็นจังไดเพิ่นว่า พี่น้องเพิ่นอยู่ทางแล้ว เป็นชาติบ้านทองพี่น้องอยู่ทางดอน เออ ไม่ได้เฮือนซานเพิ่นพี่น้องอยู่สองคนสองเฒ่าเพิ่นเนาะ ดอน เราก็เฮ็ดนาได้สองคนเพิ่นเนาะเฮ็ดไร่เฮ็ดนา พอได้กินข้าว สิพาเลาะไปอีกทาง นี่ เจ้าอยู่ดอนก็จะปลูกต้นกล้วยต้นหยังเนาะสวนเขาเจ้า โอ้ผักเราคืองามแท้ว่ะ ผักบัวลพาผักนางตู่ จะปลูกต้นกล้วยต้นหยังเนาะกำลังเริ่มปลูก บางครอบครัวปลูกกล้วย เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะมีไร่มีนาอยู่ดอนก็ได้ ตอนนี้เพิ่นกำลังสิสร้าง อาจจะเป็นห้องน้ำเนาะเพิ่นสร้างห้องน้ำใหม่ ฮอดแล้วว่าเฮือนเจ้าน่ะชน <laughs> ต้นกล้วยที่มันใหญ่แล้วเราก็จะปลูกไว้เนาะ กล้วยสำหรับขายหมากขายไปไปเขาจะก็ซื้อเนาะ ต้นกล้วย ในต้นใดเป็นหมากบนที่ท้ายให้พี่น้องมึงก่อน อุ้ยหมากว่ะ กำลังจะเป็น ต้นมันกำลังจะออกปีออกอย่างก็มี จะเห็นแล้วตัวที่เป็นหมาก กล้วย เห็นเลย ทำมาท่านตึงมันมากล้วยยังมากล้วยตัวนี้อยู่แม่นบ่ ชีวิตบ้านดอน โอ้มาพ้องกันอีกแล้ว รัดหน้ารัดหลังอยู่เนาะโอ้ ได้เมนูยังละกินข้าว โอ้ แต่ยังกินละเจ๊ โอ้ แกงหน่อไม้